สวัสดีครับเพื่อนๆก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Mark ทรี Channel นะครับมาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark ทรี Channel กันนะครับ โอ้โหวันนี้นะครับวันที่สิบหกนะวันหวยออกนะครับ ถือว่าเอ่อเราไม่ถูกหวยนะครับแต่เราก็น่าจะเลือกหุ้นได้ถูกนะเท่าที่เราเลือกมานะครับเพราะว่าหุ้นที่ ทำการบ้านมาเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จหลายตัวนะครับแล้วก็ทำกำไรได้ค่อนข้างเยอะเลยนะถ้าใครที่ติดตามนะครับในช่องของ Mark เนี่ยมาเรื่อยๆนะจะเห็นแล้วว่า โอเคมันมีหุ้นที่บางตัวก็อาอาจจะต้อง ถึงขั้น stop loss นะครับแต่บางตัวก็อาจจะไปจนถึงแนวต้านที่ตั้งไว้เลย และถามว่าเอ๊ะถ้ามันไปถึงแนวต้านขนาดนี้สิ่งที่เราจะ action กับมันคืออะไรนะครับอันดับแรกนะครับเราต้องมองก่อนว่า หุ้นเรามีเยอะหรือเปล่าถ้าหุ้นเรามีเยอะนะครับอาจจะแบ่ง แบ่งเพื่อทำกำไรเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่หุ้นที่เลือกมาเนี่ยจะเป็นหุ้นที่ คือ มันกลับตัวนะครับทรงกลับตัวแล้วแล้วก็ถ้าตัวไหนที่เป็นขาขึ้นนะครับเราก็จะ take ออกไปครึ่งหนึ่งก่อนแต่ถ้ามีหุ้นน้อยนะครับประมาณ สองพัน สามพัน ตัวหรือ สี่พัน ตัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ขายไปหมดเลยก็ได้ครับเพราะว่าพรุ่งนี้เราก็แค่วางแผนใหม่เนาะแล้วก็มาดูคลิป นะครับว่ามีตัวไหนบ้างที่ติดสแกนแล้วก็ไปทำการบ้านกันต่อลักษณะก็แค่นั้นนะครับง่ายๆเลยอ่าถ้างั้นเดี๋ยวเราอย่างที่เราเจอกันทุกวันเนาะสิ่งที่เราต้องดูก่อนนะครับ วันนี้ถามว่าตลาดเซ็ตทำไมถึงดันได้ถึง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด จุดเลยเนี่ยเหตุผลเนี่ยมาด้วยคือต่างประเทศครับอ่า ทำไมต่างประเทศถึงเลือกซื้อหุ้นตลาดที่ไทยเนาะถ้าคนที่ฟังนะครับในช่วงก่อนหน้านี้มันจะมีข่าวเรื่องการ ประกาศเนาะพวกดอกเบี้ยนะครับ คิว อี ของเฟดถูกไหมที่ทางสหรัฐเขาประกาศเนาะมันก็เลยส่งผลให้ต่างประเทศอ่ะ อ่าเมื่อเขาประกาศว่าโอเคดอกเบี้ยเขาจะคงที่นะที่จุดศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์สองห้าเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับระยะเวลาก็สองปีครั้งนะครับแล้วก็อาจจะมีการปรับประมาณหกเดือนครั้งมันก็เลยทำให้ อ่าพวกนักลงทุนต่างประเทศนะครับเขามีความมั่นใจแล้วโอเคว่าดอกเบี้ยของเขาอ่ะ ถ้าไปลงทุนในตลาดอ่าพวกบอนด์ หรือพวกธนบัตรมันอาจจะไม่คุ้มนะครับเขาก็เลยเลือกที่จะหาตลาดหุ้นเนี่ยในการลงก็ ซึ่งตลาดหุ้นไทยช่วงนี้ก็ราคาบางตัวเนี่ยก็ถือว่าถูกนะในอุตสาหกรรมนะครับเขาก็เลยเลือกซื้อค่อนข้างเยอะอ่าเนี่ยจะเป็นวิธีสังเกตเนาะต่อให้ อ่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงอ่ะกับตลาดหุ้นไทยนะครับแต่ว่าข่าวพวกนี้แหละ มันก็จะทำให้เรารู้เนาะว่า เราจะไปทางทิศทางไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยววันเสาร์นะครับมาจะสรุปไอ้ตัว ที่เราคุยกันเนี่ยพวกสถาบันให้ดูเนาะว่า ทั้งเดือนนะครับไม่ใช่ทั้งเดือนสิทั้งสัปดาห์เออทั้งสัปดาห์เนี่ยกลุ่มไหน ลบเยอะสุดกลุ่มไหนบวกเยอะสุดเนาะมันจะได้วางแผนต่อได้ว่าโอเคสิ่งที่เราจะ action นะครับกับตลาดหุ้นหรือว่าหุ้นที่เราถือเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ อ่าก็ไปดูตลาดเซ็ตก่อนเนาะโอ้ย ชอบมากเลยแท่งเนี้ยนะครับแท่งนี้ขึ้นมายืนที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า นะถือว่าเป็นแท่งที่ ลุ้นและการเรียกว่าลุ้นนะครับแล้วก็พวกนักลงทุนหรือว่านักวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยเขาก็มองแล้วแหละว่ามันจะวิ่งอยู่ในกรอบที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ จนถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด นะครับในในทรงเนี้ย ถ้าไม่หลุดทรงนี้ไปก็ เอ๊ะถ้าถ้าทะลุขึ้นไปนะครับก็ไปเจอที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต่สำหรับม้าเนี่ยยากนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จะไปถึงได้จริงๆเหรอ เท่าที่มองดูแล้วเนี่ยเอ่อ ถือว่ายากเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็ต้องเชื่อมั่นแล้วกันเนาะ โอเค ทีนี้แผนของเราเป็นยังไงนะครับแผนของเราเนี่ย จากมุมมองนะครับตรงนี้มันอาจจะต้องเปลี่ยนนะนะ ไอ้กรอบที่เราเคยเคยตั้งไว้ครับมันอาจจะต้องไม่ได้ใช้แล้วไอ้กรอบเนี้ย อ่าทีนี้ให้เรามองใน ระยะสั้นตรงนี้ก่อน นะครับแล้วมันยังมีราคา upside ขึ้นแค่นิดหน่อยเนาะ ที่จะแตะตรงนี้ใช่ไหมครับมันก็เหลืออีกแค่สิบกว่าจุดเอง อ่ามันมันเลยทำให้มีความกังวลเล็กน้อยนะสำหรับมานะครับกังวลว่าอ่ามันอาจจะขึ้นได้ไม่แรงเหมือนเหมือนครั้งเนี้ย ซึ่งครั้งเนี้ยมันขึ้นแรงเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยแล้วกันว่า อ่าที่บอกว่าขึ้นแรงเนี่ยมันมีตัวไหนกันบ้างเนาะอ่าเอาจากเมื่อวานก่อนนะการบ้านของเมื่อวานนะครับ ตัวแรกเลยนะครับตัว AUCT อ่าอย่างที่มาร์คบอกว่าพอมันทะลุแนวต้านไปอ่ะมันจะขึ้นไปยืนถูกไหมแต่วันนี้ก็ย่อลงมานะครับ แต่ใครจะขายตรงนี้ไปก่อนก็ขายได้นะเพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นแนวต้านเก่าเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปรับใหม่ก็ได้ ทีนี้ถามว่าจะรับตัวนี้ จะรับยังไงได้บ้างนะครับก็ให้ขึ้นมารับที่ตรงนี้นะครับ ที่ สิบจุดศูนย์หนึ่ง เนาะเป็นแนวรับ จริงๆอ่ะ ในตัวนี้มาร์คเฝ้ามาสักพักหนึ่งแล้วมาร์คชอบราคาที่ต่ำกว่าสิบบาทต้องพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะครับเพราะแนวต้านต่อไปคือ สิบสองจุดหนึ่ง ถือว่ายัง upside ได้อีกเยอะนะสำหรับตัวนี้นะครับ AUCT นั่นเองตัวแรกเนาะซึ่งสัญญาณบ่งบอกหลายตัวเลยว่ายังมีสิทธิ์ upside ได้ต่อนะครับ ตัวถัดมาครับ เอ เค พี ตัวนี้นะครับก็เลือกยืนในกรอบบนเนาะราคาตรงนี้แหละเป็นแนวรับที่มาบอกก็มายืนที่แนวรับแหละครับ เพราะว่าแนวต้านอยู่ใกล้มากเลย สองจุดเจ็ดหก เนาะ ที่ตอนแรกที่บอกว่าให้มารอข้างล่างเพราะมองว่าเอ๊ะราคามันจะลง วันเนี้ย คิดว่าตลาดเซ็ตน่าจะย่อเนาะแล้วก็ทิ้งแก็บลงมาแต่สุดท้ายไม่ใช่นะ เขาก็เลือกยืนที่ข้างบนนะครับแล้ววันนี้หุ้นอ่าหุ้นพวก พลังงานนะครับหรือ utility อ่ะขึ้นแบบ โหกระจายอ่ะเดี๋ยวเปิด อี เอ ให้ดูขึ้นแบบโหเยอะมากแต่ว่าไม่ได้เล่นนะไม่มีเวลาไปดูนะครับ รู้สึกตัวอีกทีเปิดเข้ามาเอาตลาดเซ็ตไปซะแล้วนะครับ ไม่ว่ากันอ่า ทีนี้ถามว่า อ่าตัวนี้รับที่ตรงไหนได้บ้างนะครับตรงนี้แหละราคา สองจุดห้าสอง นะครับเป็นแนวรับของเขาเนาะ stop loss อยู่ที่ สองจุดสามแปด นะครับลองดูสำหรับตัว เอ เค พี อันนี้ถือว่าใช้ได้เลย ทรงดีนะครับพักในฐานบนอย่างนี้ เนาะ อ่า เอฟ พี เอฟ พี ไอ ตัวนี้อืม เรียกว่า ขึ้นมาก่อนชาวบ้านต้องพูดอย่างนี้นะครับขึ้นมาก่อนชาวบ้านเนาะเพราะว่าวันนี้ พวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าชิ้นส่วนยานยนต์เองเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นเช่นเดียวกันนะ ไม่ว่าจะเป็นอ่า เค ซี อี เอยหรือว่า เอส พี วี ไอ หรืออะไรเงี้ยขยับปรับตัว <coughs> โทษครับขยับปรับตัวขึ้นกันหมดเลย นะครับแต่ตัวนี้มีการย่อนะครับแต่เป็นการย่อในแนวบน และ volume ก็ยังไม่ยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะก็ถือว่ายังเล่นได้ครับ ยังเล่นได้ยังเล่นได้ อ่ะ แต่ถามว่าอยากเล่นเล่นทรงไหนดีนะครับสำหรับหุ้นทรงนี้นะ สิ่งแรกเลยเนี่ยเราต้อง เราต้องคิดเสมอว่า เมื่อไหร่นะครับที่แท่งอ่ะมันเปิดเป็นแท่งใหญ่ขนาดเนี้ย เนี่ยไอ้แท่งเนี้ย เนี่ย พอมันมีแท่งใหญ่ขนาดเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้อง ระวังนะครับเพราะว่า เวลาขายอ่ะ ถ้าขายรูดทั้งแท่งอ่ะมันน่ากลัวถูกไหมแต่ถ้ามันค่อยๆย่ออย่างเงี้ยขึ้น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 ลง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  ขึ้นขึ้นขึ้นอย่างเงี้ยเออมันเรายังวางแผนได้ง่ายเนาะพอหลุดแล้วก็ขาย แต่ถ้าเป็นแท่งใหญ่เนี่ยเวลาหลุดคือ stop loss มันจะอยู่ไกลนิดนึง อ่าแต่ตัวนี้เดี๋ยวขอดูแนวต้านเก่า โอ้โหแนวต้านเก่าไกลมากเลย โอเค อ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าแนวต้านเก่าของตัวนี้นะครับอยู่ที่สี่บาท นะ แต่ว่าราคา upside อันนี้ต้องไปดูตัว fair value เขานิดนึงนะ เดี๋ยว ถ้ามีเวลานะครับอาจจะ อาจจะทำเพิ่มให้อ่ะเกี่ยวกับ วิธีการคำนวณ fair value นะครับต้องบอกก่อนว่า อาจจะไม่ได้ละเอียดยิบนะครับแต่ว่าถือว่าเอามาประกอบการตัดสินใจในการเลือกหุ้นได้ว่าเราจะถือระยะสั้นระยะกลางหรือระยะยาวนั่นเองนะครับ ก็ลองดูนะครับในมุมมองของมาร์คม้ามองว่า ทรงยังไม่ค่อยชัดแต่ว่ากลับตัวแล้วชัดเจนนะครับอันนี้สามารถเล่นได้นะ แนวรับนะครับ ขอให้ไว้ที่ตรงนี้เลยนะครับ สามจุดหนึ่งศูนย์ นี่แหละเนาะส่วนแนวต้านก็รอที่สี่บาทเลยนะครับแต่ถ้าหลุด สองจุดสี่สี่ ตรงนี้ขอคัดออกเนาะ ถือว่าน่าสนใจนะครับเป็นสีแดงนะ ตัวต่อมาครับ F อ่า เอฟ วี ซี นะครับ หรือพวกอ่าที่ทำเกี่ยวกับพวกเครื่องจักรเนาะอ่าตัวเนี้ยมันมีการเคลียร์บนนะถ้าเป็นทรงอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเคลียร์บนเนาะ แต่ต้องดูว่าจะเคลียร์บนได้กี่วันนะ แต่ราคาก็ค่อนข้างโอเคครับอ่าแนวรับอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับส่วน stop loss อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ตัวนี้ถือว่าโอเคและน่าสนใจแล้วเพราะว่าย่อลงมาใกล้แนวรับเรามากเลย เนาะ ลองดูนะครับ ถือว่าต้านมันต้านแข็งแข็งนะแต่ขออย่าหลุดอ่ะอย่าหลุด หนึ่งจุดสองเจ็ด อ่ะจะสวยมากเลยสำหรับตัวนี้นะครับ โอเคตัวถัดมาครับ เอ พี เอ พี บอกไปแล้วเนาะเป็นหุ้นปันผลที่ ค่อยๆกินค่อยๆกินนะอันนี้สะสมสามารถสะสมได้อ่ะเออในมุมมองม้าม้ามองว่าสะสมได้นะครับค่อยๆเก็บไป นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับตัว เอ พี เดี๋ยวประมาณ ปีหน้ามาต้องเริ่มวางแผนในส่วนของหุ้นที่จะเก็บระยะกลางแล้วนะ ประมาณ หก เดือนเนาะที่จะถือประมาณ หก เดือน เพื่อที่จะกินกับหุ้นแบบนี้แหละนะครับ เดี๋ยวลองต้องมานั่งหาหาก่อน อ่าในมุมมองนะครับ มายังมองว่า เอ พี เนี่ย คือต้องพูดว่าแนวมันชนแนวต้านมันเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ารอบแล้วนะ ไม่ผ่านเนี่ยมันบ่งบอกอะไรบางอย่างแล้วว่า เอ๊ะมันมีการอะไรหรือเก็บของอะไรหรือเปล่า นะครับ มันมีการทำราคาหรือเปล่าอันเนี้ย ถือว่าน่าจับตามองนะสำหรับตัว เอ พี นะครับ ลองดูครับถ้าย่อลงมาแบบ ลงมาสักแท่งหนึ่งให้เห็นนะเอ้ยเนี่ยย่อแบบเนี้ยหรือแบบเนี้ย เป็นแท่งใหญ่ๆหน่อยอ่ะเออก็ ก็ลองสะสมได้นะครับสำหรับตัว เอ พี ถือว่าน่าสนใจครับ อี ซี เอฟ นะครับตัว อี ซี เอฟ เนี่ย อ่าอย่างที่บอกเนาะว่าเมื่อวานเนี่ย แนวรับของเขาก็อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นี่แหละ นะครับแล้วก็วันนี้เขาก็เปิดเด้งขึ้นไปเกือบถึงแนวต้าน นะครับแนวต้านแรกนะแนวต้านแรก หนึ่งจุดหนึ่งจุดเก้าแปด แนวต้านถัดไป สองจุดศูนย์หก เนาะแต่ว่าคิดว่าถ้าจะถึงไม่ยากเลย นะครับสำหรับตัวนี้ อ่าแนวรับนะครับมาขอเลื่อนนะขึ้นมาเล่นที่ตรงกลางเลยส่วนหนึ่งเหตุผลที่ขึ้นมาเล่นตรงกลางเพราะว่า อ่าตัว stop loss เนี่ยเราจะต้องยกแล้ว นะครับเพราะว่าเขาขึ้นไปแล้วเนาะก็เลยยก stop loss เลื่อนขึ้นมานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก นะ ลองดูนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ อี ซี เอฟ นั่นเองนะ ตัวต่อมานะครับ สำหรับ โฟ เอ็น นะครับ โฟ เอ็น เนี่ยลงมาถึงแนวรับ เรียบร้อยแล้ว นะครับถือว่าสวยใช้ได้ นะครับ อ่ะแล้วก็จะบอกว่า แล้วก็รับไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะว่า อ่าเจ็บใจนะครับ <laughs> ตอนเขา ไอ พี โอ เราไม่ได้ของเนาะเราก็เลยมา เอ๊ะมาตรงนี้เออมารับมันราคาเปิดขึ้นไปเลยดีกว่าเนี่ยราคาวันแรกของมันเลยเนี่ย อ่ะสุดท้ายก็ได้ที่ตรงนี้แหละนะครับ หกจุดห้า เนาะตั้งไว้สุดท้ายก็แมทนะครับก็ถือว่า ลองดูนะครับยังมี upside ให้เราได้เล่น ยังมีทรงให้ได้เล่นอยู่เนาะก็ถือว่าน่าสนใจครับตัวถัดมานะครับทาคุนินะครับตัวทาคุนิวันนี้ก็ เปิดกระโดดอะตอนเปิดกระโดดขึ้นไปเนี่ยคิดว่าจะพุ่งนะสำหรับทาคุนิเอ้ยย่อเว้ย ย่อแต่ไม่หลุด gap อะเออ พอย่อไม่หลุด gap แบบนี้อ้าว จะบอกว่ากลับตัวเหรอทาคุนินะครับ ทาคุนิเนี่ยเล่นระยะสั้นได้นะครับ สามารถเล่นระยะระยะสั้นได้เนาะเพราะว่าหนึ่งคือ มันเหมือนมี volume เข้าแต่ว่า ความรู้สึกมานะมันเป็นการเด้ง ถ้าดูจากอ่า เนี่ยทิศทางตรงเนี้ยมันเป็นการเด้งเหมือนเด้งเพื่อลงต่ออ่ะเออ ความรู้สึกมันบอกอย่างนั้นนะ แล้วก็พวก indicator พวกสัญญาณต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยชัดอะครับ เออแต่มันยัง อาร์ เอส ไอ มันอยู่แค่ประมาณอ่าหลักห้าสิบอะมันยังเล่นได้นะครับยังมี room ให้เล่นเนาะแสดงว่าคนยังซื้ออยู่แค่ระดับกลางๆยังไม่ได้ ยังไม่ได้ซื้อเยอะมากนะครับสำหรับทาคุนิถือว่ายังน่าสนใจครับ ลองดู นะครับแนวรับ อ่าขอให้ไว้ที่ตรงนี้เลยครับ หนึ่งจุดหกศูนย์ เนาะส่วน stop loss อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสี่ นะครับ ดับเบิลยู เอช เอ อ่า เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่รับวันนี้ โอ้ถามว่า ทำไมวันนี้ถึงรับเยอะจังนะครับ ส่วนหนึ่งเลยก็เพราะว่าขายออกไปก็ค่อนข้างเยอะ นะครับ อ่าสำหรับตัว ดับเบิลยู เอช เอ นะ มาร์ครับที่อ่า สามจุดห้าสี่ เนาะแล้วก็แนวต้านเนี่ยอยู่ สามจุดแปดศูนย์ นะ ถ้าถึงแบบจริงๆถึง สามจุดเจ็ดหก ตรงเนี้ยมาร์คก็จะปล่อยและไม้แรก นะครับ แล้วก็ stop loss ให้ไปที่ตรงนี้เลยครับ สามจุดหก สามจุดสองหก เนาะเพราะว่าเหตุผลที่ให้ไว้ตรงนี้ ส่วนหนึ่งคือมาร์คจะมารอรับไม้สองที่ สามจุดสี่ นะครับ อันนี้เป็นไม้สองที่มาร์คจะตั้งไว้เนาะ ถือว่าน่าสนใจนะครับ อ่าตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัว ซี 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 อี ที นะครับ ตัวนี้ก็ทะลุแนวรับ ตัวนี้ไม่ได้เข้านะครับ ต้องพูดอย่างนี้ว่าตัวนี้ไม่ได้เข้า เพราะว่า อ่าใส่ไปสองตัวก็หมดแม็กแล้วนะครับ แต่ทรงสวยสำหรับตัวนี้ ตัวนี้ทรงสวย เหตุผลที่บอกว่าทรงสวยเพราะว่าหนึ่งคือย่อลงมาที่ แบบ ใกล้ stop loss อะ เวลาเสียเวลาเจ็บจะเจ็บไม่มาก แต่เวลาเด้งก็จะได้กำไรเยอะนะครับสำหรับหุ้นแบบนี้เนาะก็ลองดูนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ก็ยังถือว่าตอบโจทย์นะครับต่อถึงแม้นะ ซี ซี อี ที จะ ไม่ได้ cover พวก ชิ้นส่วนจริงๆ แล้วกัน ส่วนใหญ่เขาจะเน้นไปที่ไอ้ ไอ้อะไรนะทีวีดิจิตอลอะที่เราซื้อกันไอ้พวกกล่อง พี เอส แอล พวกอะไรเงี้ย พวกนั้นอะ เออ ก็จะก็จะ cover ในพวกนั้นทั้งหมดนะครับในการผลิตของเขาเนาะ ทีนี้เรามาดูหุ้นการบ้านของเราวันนี้หน่อยแล้วกันว่าอ่ามีตัวไหนบ้างเนาะ ตัวแรกเลยก็จะเป็น AUCT นะครับ บอกไปแล้วเพราะมันมันน่าสนใจจริงๆแหละหุ้นตัวนี้นะครับ ลองดู มาว่ายังมันยังมีพื้นที่ให้ให้เล่นได้อีกอ่ะเออสำหรับตัวนี้นะครับ ลองดู ตัวถัดมา BANPU มาหรือยังนะครับ มีคนถามหลายคนแหละ BANPU มาหรือยัง BANPU มาหรือยังตอบได้คำเดียวว่ายังไม่มา <laughs> เหตุผลที่บอกว่า BANPU เนี่ยยังไม่มาต่อให้ขึ้นมาถึง สี่ จุดแล้วครับ แล้วก็ V volume เข้าแบบ หลักเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ ร้อยยี่สิบ ล้าน ก็ ก็ยังรู้สึกว่าอ่าพวก utility อ่ะ มันยังไม่ได้อานิสงส์ขนาดนั้น อืม utility อ่า ต้องเรียกว่าพวกพลังงานอ่าพวกพลังงานเนี่ย เวลาเล่นนะครับเขาจะเล่น มันมีวัฏจักรเหมือนเล่นเป็นรอบอ่ะ พอถึงรอบขึ้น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 พอหมดรอบ ย่อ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 อ่าเนี่ย อ่าเนี่ยดูดูลักษณะ กราฟเนี่ยเรารู้เลยนะครับ มีข่าว รอบมาเล่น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 พอหมดข่าวย่อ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  มีข่าวกลับไปเล่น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 หมดย่อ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  เออ แต่ถามว่าทำไมBANPUถึงมองว่า น่าสนใจตรงนี้ไหม เพราะว่าตรงนี้ครับกรอบBANPUเนี่ย เนี่ยกรอบฟอร์ เก้าจุดเจ็ด เนี่ยเป็นกรอบที่แบบชนมาประมาณ อ่ะ ให้ดูกี่รอบแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ เนี่ยตั้งแต่ตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดรอบ ภายในระยะเวลาสองปีนะครับแสดงว่ามันต้องมีอะไรแหละเนาะ อ่าสำหรับ BANPU นะครับแนวรับอยู่ที่สิบ อ่าตรง สิบ สิบจุดศูนย์เจ็ด นะครับส่วน stop stop loss อยู่ที่ สิบจุดศูนย์หนึ่ง เนาะแล้วก็แนวต้านอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด นะครับส่วน stop loss ถัดไปเนาะ ใครแบบอดใจไม่ไหวเอ้ยอยากมีของเว้ยอยากถือเว้ยอ่ะ เก้าจุดเจ็ด นะครับถ้าหลุดตรงนี้เรียกว่ายาว <laughs> เจอกันข้างล่างเลยนะครับสำหรับ BANPU อ่ารอย่อก่อนเนาะ BGRIM นะครับตัว BGRIM ตัวนี้หลุด stop loss มาแล้วนะตั้งแต่ตั้งแต่วันที่ให้ไว้เนาะเนี่ยจะเห็นว่า ก็จะมีแหละลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับแต่ถ้า ใครที่อ่านบทบทวิเคราะห์ของพวกสถาบันต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น Finansia เอย Access ไว้เอยหรือว่าจะเป็นพวก อ่า อะไรนะ Trinity หรืออะไรอย่างเงี้ยจะเห็นว่าเขาเชียร์ตัวนี้มากเลยนะ กระทั่ง K-Bank อ่ะเออ เพราะว่าเขามองว่าราคามันแบบ มันถือว่าต่ำนะครับแล้วก็มีมันจะมี upside ขึ้นในปีหน้า เขาบอกอย่างนั้นนะในการคาดการณ์นะครับทีนี้ถามว่า อ่ามันกลับตัวหรือยังนะครับในมุมมองม้าม้ามองว่ามันเป็นแค่การกลับตัวในคลื่นย่อยอ่ะมันยังไม่ได้แบบสัญญาณชัดขนาดนั้น อ่ะแต่ถามว่าถ้าอยากรับ อยากรับเล่นได้เลยไหมตัวนี้รอดูพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้น่าจะมีคำตอบให้กับเราเนาะว่า ตัวเนี้ยเป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจใน BGRIM นะครับจริงๆตัวพื้นฐานของหุ้น BGRIM มันดีอยู่แล้วอ่ะเออก็ลองดูแล้วกันนะครับ แนวรับนะครับมาร์คว่าจะให้ไว้ที่ จริงๆอยากให้ที่ สามสิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะแต่ว่ามองว่า อืมถ้าใครจะเล่นตัวนี้พรุ่งนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะลองดู ลองดูตอน P P Open นะครับ ตัวถัดมา GUNKUL โอ้โห GUNKUL เนี่ย เรียกว่าสาวกยิ้มอ่ะเออสำหรับ GUNKUL นะครับเพราะว่า GUNKUL เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ เวลามีข่าว กระทบนิดนึงเนี่ยพุ่งปรี๊ดเลยนะครับจริงๆมาร์คเฝ้าอยู่ GUNKUL อ่ะคืออยากให้ต่ำกว่า สี่จุดห้า นะครับแต่ว่า ตอนนี้รับไม่ทันเออเพราะว่าราคาพื้นฐานเขาอยู่แค่ประมาณตรงเนี้ยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ GUNKUL เขา ถือว่า perform ออกมาปีนี้ perform ได้ดีนะครับ แล้วก็ทำกำไรให้กับเราได้หลายรอบเนาะอ่ะวิธี ให้สังเกตพฤติกรรมของ GUNKUL นะครับเขาก็จะวิ่งอยู่ในกรอบทรงเนี้ย แล้วตอนนี้เขาจอดที่แนวต้านแล้ว นะครับเชื่อว่า ถ้าพรุ่งนี้นะครับยังมีการวิ่งแล้วก็การเล่นกันอยู่นะสำหรับ GUNKUL นะดู time frame ย่อย เอ่อ GUNKUL เนี่ยราคาที่น่าสนใจนะครับจะอยู่ที่ สี่จุดแปดแปด นี่แหละเนาะ เป็นราคาที่น่าสนใจของเขานะครับ ตรงนี้ อ่า stop loss แท่งนี้นะครับ สี่จุดเจ็ดแปด นะครับ stop loss ส่วนแนวต้านนะ ไม่รู้จะปิด gap นี้ได้ไหมเนี่ย GUNKUL เนี่ยกลัวมากเลย เขาบอก go เจ็ดบาทอ่ะเออไม่รู้ว่าจะ go จะไปเจ็ดบาทจริงหรือเปล่า <laughs> ก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับ GUNKUL แต่มามองว่า ห้าจุดสี่ ก็น่าจะ take profit ไปได้แล้วเนาะสามสิบสตางค์เนี่ยขึ้นไป โอ้ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ลองดูนะครับสำหรับ GUNKUL เนาะ ตัวถัดมาครับ JMART นะครับ JMART จริงๆเราทำกำไรไปแล้วนะ อ่าแต่ JMART ยังเป็นขาขึ้นครับแต่เป็นขาขึ้นในโซนบน นะครับสำหรับตัว JMART อ่าและตัว JMART เนี่ยราคามันมันค่อนข้างที่จะแบบพีคแล้วอ่ะ เออ มันอาจจะทำให้ ให้คนที่เล่นน่ะเล่นยากนิดนึงเพราะว่าราคาเขาขึ้นไปค่อนข้างสูง นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร อ่ะแนวรับอยู่ที่ ห้าสิบจุดห้า ครับส่วน stop loss อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เนาะส่วนแนวต้านอยู่ที่ ห้าสิบแปด บาทนะครับ ตัว JMT นะครับตัว JMT เนี่ยยังขึ้นไม่หยุดเลยนะวิ่ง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 ไปอ่ะ ถ้าแบบนี้เราจะไม่ไล่นะครับ แต่เราวางแผนได้นะเราแค่ไม่ไล่ ถ้าไปต่อก็ ก็ให้เขาไปเนาะ สำหรับตัวอ่า JMT นะครับแนวรับอยู่ที่ หกสิบจุดสองห้า นะครับส่วน stop loss อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า เนาะส่วนแนวต้านอยู่ที่ หกสิบหก บาทครับ อ่า KTB ตัวนี้เป็นตัวที่ถ้าใครที่ดูหุ้นการบ้านอ่ารายสัปดาห์นะครับน่าจะได้กำไรไปพร้อมกับมาแล้วแหละตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่มาขายออกวันนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งคือพอข่าวอย่างที่บอกเนาะเฟดประกาศปั๊บขึ้นปุ๊บ สิ่งที่เราทำก็เกิดทะลุแนวต้านขายไปนะครับจบจบรอบ ง่ายๆแค่นี้เลยวิธีเล่น อ่า <coughs> สำหรับตัวอ่า KTB นะครับพื้นฐานยังดีแล้วก็ทรงใช้ได้นะครับ ถามว่าแนวต้านมีเป้าถัดไปไหมนะครับก็ต้องไปดูแนวแนวต้านเก่าที่เขาเคยทำไว้คุณพระ <laughs> จริงไหมเนี่ย อ่าสิบสี่บาทนะครับแนวต้านเก่าสิบสี่บาทเนาะ ก็ ในกลุ่มธนาคารนะครับสำหรับตัวนี้ก็ถือว่า <coughs> มุมมองนะครับมองว่ากลับตัวเป็น ขาขึ้นนะตรงนี้ นะครับอาจจะเป็นต้นเทรนด้วยซ้ำอ่ะ เออแต่ว่าตลาดเซ็ตอย่างที่บอกเนาะ จะแตะแนวต้านแล้วก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ อ่าสำหรับมาร์กจบรอบไปแล้วนะ อ่าอีกตัวหนึ่งนะครับที่จบรอบก็คือตัวนี้นะครับตัว SECURE นี่แหละเป็นตัวที่จบรอบของสำหรับมาร์กเนาะเพราะว่ามาร์กขายไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นะครับ ตัวนี้แนว เอ้ยถือว่า ถือว่าสวยต้องพูดอย่างนี้ถ้าเป็น top pick ตัวนี้แหละจะเป็น top pick อีกตัวหนึ่งนะครับ แนวรับมาให้ที่ไว้ที่ตรงนี้เลย สามสิบสองจุดสองห้า นะ ส่วนแนวต้านมายังมองที่เดิมอ่ะ สามสิบสี่ บาทเนาะ ส่วน stop loss ยกได้เลยครับ ไว้ที่ สามสิบเอ็ด บาทนะ stop loss อยู่ใกล้เนาะ ตรงนี้ถือว่าน่าสนใจครับ อ่า ใครที่ อยากมองหาหุ้นต้นเทรน นะครับ ตัวเนี้ยถือว่าเป็นตัวตัวเริ่มตัวเริ่มได้นะครับ แต่ว่า ถ้าหลุด สามสิบเอ็ด บาท ถ้าเรายังทนไหว ยี่สิบเก้าจุดห้า ก็เป็นแนว stop loss ถัดไปได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ อ่า ตัวถัดมา LH นะครับ LH ก็ใกล้ใกล้แล้วอีกอีกนิดนะครับ ใกล้ถึงแนวต้านแล้วนะครับ ก็ จบสัปดาห์นี้น่าจะ take profit อ่ะ เออ นะครับ หมดรอบของม้านะม้าหมดรอบนะครับ ตัวนี้ ก็ <coughs> มุมมองนะครับ ยังมองที่เดิมนะ แนว แนวต้านนะครับ อยู่ที่ แปดจุดเก้า สำหรับตัว Land and House เนี่ย อุ้ย โทษครับ สำหรับตัว Land and House เนี่ย ปีหน้าเนี่ย โปรเจกต์ โคตรเยอะ เออ เลยไม่รู้ว่าราคาจะ upside ไปมากกว่านี้หรือเปล่า แต่ในมุมมองมองว่าน่าจะไปต่อได้นะครับ แนวรับอยู่ที่ แปด หก แปดจุดหกห้า นะครับ ส่วน stop loss ก็ให้ไว้ที่ตรงนี้เลยครับ ที่เดิมเนาะ แปดจุดสองห้า นะครับ ลองดู สำหรับตัว Land and House ก็น่าสนใจครับ WinMed ใกล้แล้ว นะครับ คำว่าใกล้คืออะไร ใกล้หมดสัปดาห์ของ WinMed แล้ว <laughs> แต่วันนี้ก็ทำกำไรได้นะครับ ก็ถือว่า เด้งขึ้นมาแหละ เออ จริงๆวันนี้ตลาดหุ้นก็ขึ้นกับทุกตัวเนาะ ก็ทำกำไรได้นะครับ ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลย นะครับ เนี่ย ถ้าดูในตัวของ อ่า ถ้าดูในตัวของ พอร์ตนะครับ อันนี้มาจะเห็นไกลๆหน่อยเนาะ ถ้าดูในตัวของพอร์ตเนี่ย อันนี้มาจะให้ดูไม่ได้เนาะ แต่ว่าจะเห็นเนาะว่าส่วนจะมีหลายตัวเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นหุ้นที่อยู่ในหุ้นการบ้านนี่แหละนะครับ จะเห็นว่ามีสีเขียวบ้างแดงบ้างสลับกันไปถูกไหมเออ นะครับ แต่ส่วนส่วนมากจะเขียวอยู่ข้างบนนะครับ แดงอยู่ข้างล่าง นะครับ บวกมากสุดก็ upside อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลบมากสุดก็ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนาะ สำหรับหุ้นที่ถือ อ่า ก็ลองดูนะครับ สำหรับตัว WinMed เนี่ยยังมียังมีพื้นที่ให้ให้เราได้โลดแล่นอยู่นะครับ ก็เป็นต้นเทรนเช่นเดียวกันคล้ายๆกับตัวสีเขียวลักษณะมันมาเหมือนกันเนาะ โอเค ทีนี้ เดี๋ยวให้ไปดูตัว อี เอ นะครับสำหรับตัว อี เอ อ่าเนี่ยสำหรับหุ้นพลังงานวันนี้ อี เอ เนี่ย อ่ามันมี มันมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับ แค่นะครับ แค่เขาพูดว่าเอ่อ พลังงานที่เป็นเกี่ยวกับพวกแบตเตอรี่อ่ะแบตเตอรี่รถไฟฟ้าครับ เขาจะมีการแบบเหมือนกับผลิตนะครับ มันก็ทำ ส่งผลให้อ่าหุ้นแบตเตอรี่อ่ะ up กันแบบ ขี้แตกขี้แตน <laughs> วิ่งกันแบบโห โคตรเยอะอะครับ แต่ใครอยากซิ่งก็ลองดูนะครับ แต่มามาไม่ไหวกับลักษณะประมาณนี้เนาะอ่า อาจจะไม่ใช่ขาซิ่งนะครับ แต่ว่า ก็ ไม่เน้นเจ็บตัวก็แล้วกันนะครับ ประมาณนี้เนาะโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันวันนี้ถือว่าพูดได้นาน ยี่สิบนาทีเลยนะ <laughs> ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ เหตุผลที่มันเยอะเนี่ยเพราะว่ามันมีหุ้นที่น่าสนใจ มันมีหุ้นที่ต้องทำการบ้าน เพื่อนๆก็ต้องแบบเอาไปทำการบ้านกันต่อเนาะลองเลือกสักตัวหนึ่งนะครับ หรือสองตัวเหมือนที่ม้าบอก จริงๆอ่ะในปกอ่ะปกคลิปอะครับมันจะมีตัวที่ติดดาวอยู่เออตัวนั้นแหละเป็นตัวที่ม้าจะเฝ้า นะครับในในวันนั้นๆนะ ถามว่าต้องเฝ้าติดจอเลยไหมก็อาจจะไม่ใช่เนาะส่วนใหญ่อะม้าจะใช้ตัวอ่า เอส ซี บี นะครับ เอส ซี บี Advisor ตัวนี้นะครับในการที่จะเฝ้าตัวหุ้น เนาะเพราะว่า คือ ข้อดีนะกัน มันก็จะมีตัวที่เป็นอ่า คล้ายๆกับ top top loser กับ top gain นะครับตัวที่บวกเยอะสุดกับตัวที่ลบเยอะสุด ทีเนี้ยถ้าเราเห็นตัวที่ ตัวที่เราจะเฝ้าแล้วมันลงมานะครับมันมันเป็นสีแดงถูกไหมเราก็จะรู้แล้วโอเค ถึงเวลาที่เราจะต้องไปรับแล้ว ก็เลยเริ่มทำการบ้านกับตัวนั้นนะครับ ก็จะนั่งดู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 สักพักหนึ่ง ถ้าดูแล้ว volume มา ถึงจุดแนวต้านแนวรับ ก็ วางไปสักไม้สองไม้นะครับ แล้วแต่ถ้าแบบเอ้ยมันลงมาแบบไม่เยอะไม่แตะอันนี้ก็ไม่เล่นนะครับ ก็เออปล่อยไปเดี๋ยวรอ รอย่อมาในทรงที่เราต้องการแล้วเราค่อยมาเล่น นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะครับในการเล่นของมานะ คือ เรา เราเป็นพนักงานที่ไม่ได้มีเวลาต้องมานั่ง เฝ้าหน้าจอมันทั้งวี่ทั้งวันอ่ะเออดังนั้นการเลือกหุ้นนี่แหละครับ เลือกหุ้นที่เราสบายใจแล้วเราแบบเรารู้จากนิสัยเขาอะรู้ว่าโอเคข่าวแบบนี้มาเราต้องทำยังไงก็แค่นั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Mark three Channel ด้วยนะครับมาก็จะผลิตคอนเทนต์แบบนี้มาให้กับทุกคน แล้วก็ทุกๆวันนั่นเองเราจะเจอกันทุกวันเลย แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ